สวัสดีครับ มาเบิ่งความสมบูรณ์ของทางใต้ครับ โอ้ ทางเขา โอ้ พี่น้อง สุดยอดเลยครับป่าทางนี้ อันนี้คลิปที่ 3 นะครับเด้อ ได้มาพาเบิ่งบรรยากาศทางใต้ ป่าอุดมสมบูรณ์ครับพี่น้อง โอ้ สูง เสียงแมงไม้ป่าฮ้องแซวครับผม เหือดขาบงู งูหยังเว้ย งูน้อยๆ งูหลายๆ บ่ อุดมสมบูรณ์อีหลีพี่น้อง เขามาฝากไลค์ฝากแชร์เลยครับเด้อ ธรรมชาติสวยงามเสมอครับผม เบิ่งขึ้นของเขา ใบไอ้ไข่คือยังใบไอ้หยังวะนี่ แต่เป็นต้นไม้ป่าครับผม โอ้ สูง โอ้ อุดมสมบูรณ์ครับผม นี่ไผ่ป่า ไผ่ป่าเต็มเลย โอ้ ทางพุ้นสูงแฮง โอ้ ทางพุ้น ผมมุดมุดเลาะๆ เข้ามา สวยงามครับพี่น้อง ธรรมชาติสวยงามเสมอครับผม มีแต่คนล่ะไปทำลายธรรมชาติพี่น้องเอ้ย เขาเบิ่งกะคอมเมนต์มาคุยกันเด้อครับเด้อ ไหนๆ ได้มาไกลแล้วก็ถือโอกาสเฮ็ดคลิปหลายๆ คลิป สิเฮ็ดเป็น EP เนาะครับเนาะ จัก 2-3 EP เพื่อพี่น้องเบื่อหน่ายในเมือง อยากเข้ามาเบิ่งชีวิตธรรมชาติแบบในป่าในเขา วิวทิวทัศน์ ผมก็เฮ็ดไว้เป็นคลิปแรก ผมเฮ็ดไว้ 2-3 คลิปแล้วล่ะครับ แต่ผมสิไปตั้งเป็น EP นะครับเด้อ ช็อตไอ้ที่ว่ามารับจ้างนี่ ที่ตั้งหัวข้อว่า มาทำงานท่าชายแดนไทยพม่านะครับเนาะ นี่ครับ ป่าอุดมสมบูรณ์พี่น้อง เป้นอนอยู่หั่นคนก็เมื่อย นี่ครับ ให้เขามาเบิ่งกะคอมเมนต์มาคุยกัน เป็นกำลังใจให้หนุ่มอุบลด้วยนะครับเด้อ เพราะว่าไผสิเฮ็ดอิหยังก็ขอให้ประสบความสำเร็จสู้ๆ ครับ เบิ่งอย่างหนุ่มอุบล หนุ่มอุบลก็ยังสู้เลย บักเดื่อป่าให้น้อง ธรรมชาติย่างไป เบิ่ง เฮ็ดบ่ลงทุนนี่จักหน่อยบ่ บ่แม่นบ่ลงทุนเด้พี่น้อง มันเมื่อยแฮงอะเด้ ง่อมๆ เลย สูงชันเลยพี่น้อง ธรรมชาติสวยงามเสมอ อุดมสมบูรณ์ไปด้วยพืชผักครับผม ใบผักเหลืองป่ากินได้นะครับ บักเดื่อให้เนาะ ต้นมัน โอ้ มันเป็นหน้าผา ข้างๆ ก็เป็นไผ่พี่น้อง โอ้ ธรรมชาติสวยงามเสมอ มีแต่คนนั่นล่ะไปทำลายธรรมชาติพี่น้องนะครับ ไผเข้ามาเบิ่งก็ฝากไลค์ฝากแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ